สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบรถโคตรสวยนะครับ อีกหนึ่งลำนี่ ลูกค้าแฟนเพจถือเงินสดมาจบกันเลยนะ วันนี้วันหยุดวันแม่นะครับนี่เดินทางมารับรถสวยๆไปใช้งานกัน ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมาจากสารคามนะครับ มาดูคันนี้มาซื้อคันนี้ คันนี้บอกด้วยโคตรสุดนะ ลูกค้าไม่เห็นรถด้วยคันนี้นะซื้อแบบไม่เห็นรถเลย โอนเงินมาก่อน โคตรสุดจริงๆคันนี้นะครับ ยอมรับเลยนับถือน้ำใจมากลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนนะครับนี่กำลังจะออกตัวไปนะครับไปแล้วเด้อนี่ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner นะครับ ปี 2013 น็อตไม่ติงเลยคันนี้นี่ไปแล้วไปโซกหมาครับโซกหมาเด้อนั่นนะครับดากแมบแมบไปอีกแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองสารคามนะครับ คุณแม่โอ้งามอิหลีนะครับ สวยมากสวยมากต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนทุกท่านเลยนะนี่ถือเงินสดๆมาจบให้เราแบบนี้จริงๆนะซื้อขายกันแบบนี้นะครับรถของเรานะโอ้นี่ไหมโอ้วันหยุดนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดพักผ่อนนะครับ แต่เราก็ยังขายกันอยู่เหมือนเดิมนะนี่ใครสนใจก็นะครับ เชิญนะครับ มาเยี่ยมชมรถที่เต็นท์เราได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะ ใครสนใจนะครับ รถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาถูก โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 095-669-8777 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะ 095-669-8777 นะครับ จ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆ คุณภาพดีที่สำคัญนะครับนี่ราคาถูกแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ